สวัสดีครับผมวันนี้ผมอย่างช่อง YLG Channel วันนี้ผมจะมาเล่น Roblox กับ map นี้ครับ นี่เลย map สุดเก่าแก่ชื่อ map อะไรผมจำไม่ได้แล้ว ซึ่งเราต้องเข้าไปในกล่องนะ นะคุณหยง โอเคไหม
โอเค
ซึ่งเราเอากล่องไหนกันดี
เวนเดย์
เหรอ กดเวนเดย์สิ
อาคาปิบาร่า
เนี่ย ปึ๊บไงเวนเดย์ไปแล้วน่ะ ไปนู่นแล้วเวนเดย์อ่ะ
คาปิบาร่า
เข้าไปแล้วทุกคน งั้นผมเอา
บ๊ายบาย
เจ้าแพทริกแล้วกัน แพทริก แพทริก
โอ้แรงมากแรงมาก
ฝากเลยแพทริก โอ้ แพทริก คาปิบาร่า นายยังรอดอยู่ไหม
โอ้ รอดอยู่
โอ้ แพทริก แพทริกแล้ว
แต่ความแล้ว
โอ้ แพทริก โอเค โอ้ หัน หันไม่ได้เลยทุกคน โอ้โห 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 แพทริก แพทริกเราจะรอดไปเนี่ย
คาปิบาร่า
แพทริกเราจะรอดไปเนี่ย โอ้โห ไปลาวาเลยทุกคน โอ้โห โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้โห มอง มองไม่เห็นอะไรเลยทุกคน โอ้โห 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 โคตร โคตรเวียนหัว โอ้ โอเค เราถึงตรงนี้แล้ว
ไม่ ผมมาถึงเมืองแล้วอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่
เมืองอะไรอ่ะเอือก
เมืองสีสัน
ฉันตายแล้ว เมื่อฉันตาย
มาถึงลาวาเหมือนเดิม
โอเค เราต้องหากล่องที่
ว้าวเรนโบว์
ที่ The Rock เหรอ หรือว่าอะไร
เรนโบว์เรนโบว์
โอ้โห นี่เลย The Rock Box คุณรอดแล้วเหรอ
น่ะอยู่ตรงเรนโบว์
โอ้ยเขาอยู่ตรงเรนโบว์ตรงไหนวะเนี่ยของผมเป็น The Rock แล้วนะ
นี่มาถึงก้อนเมฆแล้ว
เขาไปไกลกว่าผมวะ
เฮ้ยมีปลาหมึกด้วย
โอ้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  โอ้โห โอ้โห ผมไม่รอด The Rock ก็ไม่รอด
อาคาปิบาร่า
The Rock หมุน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 เอือ
บอกเลยว่าต้องเอาคาปิบาร่า
งั้นผมเอาอันนี้นะ อลูมิเนียม
เฮ้ยไม่เอาคาปิบาร่าเหรอ
เฮ้ยอลูมิเนติก ไม่เอา ไปอลูมินาติก
โอ้ตายแล้ว
สุดยอดไปเลย
ว้าวอุตส่าห์มาไกล
ฟืบเราต้องผ่านให้ได้ ฟืบ อิลูมินาติกบอกเลยผ่านแน่นอน
เอิ่มเอาเอิ่ม
เออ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 
เวนเดย์เวนเดย์
ไม่เราคว่ำไปแล้ว
ว้าวว้าว เวนเดย์เราไปเลย
อันนี้คืออะไร
ฟู
โอ้โห ไปกันเลยอิลูมินาติก อือหืออือหือ แบบเนี้ยนานนะทุกคน
เพราะว่าเราต้องรอดให้ได้
โอ้
โอ้
มันไม่สามารถขยับมุมมองได้เลยโอ้โอ้โห หมุนไปหมุนโอ้ what the โอ้ อะไรวะเนี่ยโอ้
ตอนนี้ฉันถึงลาวาเอง
โอ้ ฉันไม่เห็นเลยเลย ฉันข้างหน้าแล้ว
เออ
พุ่งด้วยความเร็วเอ้ยตรงที่ฉันไม่มาฉันมาได้แล้วตรงนี้ฉันมาถึงตึกที่มีแบบสีเยอะๆโอ้
ฉันก็ถึงแล้วเนี่ย
โอ้โหต่อไปคืออะไรโอ้โหมาถึงลาวาแล้ว เราต้องผ่านให้ได้ทุกคน เออ โอ้ยนี่มันไม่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 แมวไม่ไม่ไม่แมว
เห็นกล่องแกด้วย
ไม่ไม่ไม่แมวไม่ไม่ไม่แมว
เห็นกล่องแกด้วยแหละ แต่ฉันตายไปแล้วอะ
ไอตัวนี้มัน
ไม่
เนียนแคทนี่
ฉัน เลย
นั่นปลาหมึก ปลาหมึก อ้า
เอา epic box ว้าว
ฉันไม่เห็นฉันไม่เห็นตรงหมีพวกหมีแล้วอะ เฮ้ย อะไรอะ what เฮ้ยมันเส้นชัย
ใช่เหรอ
แต่ผมกระเด็นไปไหน เข้าเส้นชัยไหมเข้าเข้าเข้า เอ้ย ผมจะหัวหัวคว่ำ คุณโยครับ
ครับ
ผมถึงแล้วครับ
ใช่แล้วครับ
ใช่โอ้
รอฉันก่อนรอก่อน
อิลูมินาติกบล็อกนี่โคตรโหดเลยว่ะ
รอก่อนนะ
ดูสิทุกคน winner ผู้ชนะ แล้วคุณเขาจะมาถึงพวกเราไหมครับเนี่ย เฮ้ยผมเจอของกาปิบาร่าด้วย
อ้าวค้างอ่ะ
อืม อันนั้นคือคุณน่าจะหยุดไปแล้วนะ คุณมีกลับสู่จุดเริ่มต้นด้วยอ่ะไม่เอา
ว้าว
แล้ว เราเราเป็นหมาทุกคนโอ้เราเออ
เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
หมาบินได้ไหม ทุกคนบักแล้วบักแล้วเริ่มบักแล้ว เริ่มบักแล้วเริ่มบักแล้วบักแล้วบักแล้ว แล้วผมกลับเป็นตัวเดิมยังไงวะเนี่ย โอ้ โอเค งั้นเราได้เวลาเราคุณหยงแล้วสินะ เย่ โอ้ยคุณหยงไม่ผ่านทุกคน เดี๋ยวผมขอกลับไปสุดเริ่มต้นแป๊บ ไหนคุณหยง
เล่นไปแล้ว
อ้าว โอเคทุกคนงั้นก่อนปิดคลิปเราขอ สักหนึ่ง หนึ่งอัน เอาอะไรดี นี่ไง เราตอนนี้เราเป็นตัวนี้อยู่ ไป ไปกันเถอะทุกคน
แกเอากล่องอะไรล่ะ
กล่องหมาชิบะ
ว้าว
นี่คือครั้งสุดท้ายของฉันแล้ว ถ้าเกิดฉันผ่านก็คือโคตรโหดอะ โอ้โห เออ แกกล่องอะไรอ่ะ
กล่องมินเนี่ยน
ฉันกล่องหมาชิบะ ไป ถึงฉันตกฉันก็ไม่ตายอยู่ดีแหละ <laughs> ปึ๊บ เรียบร้อย มาถึงตรงลาวาแล้วคน โอ้โห โอเค ผมก็ยังขี่หมาชิบะ แล้วก็มีหมาชิบะขี่หมาชิบะ เออ
วัส
นี่ไง หมาชิบะขี่หมาชิบะของหมาชิบะของหมาชิบะ เออ ผมติดแล้วว่ะ ไปกันเถอะ หมาชิบะ โอ้ <laughs> ผม hack map ผม hack map hack map แล้ว hack map แล้ว ผม hack map แล้ว <laughs> ผมรอดเย่ โอ้ผมชนะแล้วโอ้ไปยังไงวะ เออเราจะมาเล่าคนอยู่อีกรอบเดี๋ยวกันทุกคน งั้นเราขอหยิบอะไรเพิ่มเติมสักนิดนึง นี่คือโอ้กระโดดสูงมาก
มาแล้ว
เฮ้ย นั่นใครน่ะ
ฉันเอง
จำหน้าไม่ได้เลย
โอ้
นายเองเหรอ
ใช่แล้ว
ฉันกระโดดมาแล้วนายเห็นไหม
ไม่เห็นเลย
นี่ไง อยู่นี่
โอ้
นายหายไปไหนแล้ววะ เฮ้ย นายหายไปแล้ววะ เอ้ยเจอแล้ว เย้ คุณหยงก็ผ่านนะครับ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผม อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อน บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม